พี่แจมกินข้าว
สี่ได้ของพี่
เอ้าอ่ะ เอา พี่แจมพี่น้ำพี่แจมพี่น้ำพี่แจม
กินไหม
โอ้ย
หนูกินไหมคะ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เอาใส่ปาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่ว่าไปพูดหมอ
อ่ะไหม
สามบาทสามใส่ขึ้นเออ
อย่า
เอาหมดละต้น
โอ๊ยพอแล้ว
จะพาพี่ไปไหนคะ
ฟังเสร็จเนี่ย
จะไปไหนคะ
เอาไหมเอาไหมนี่เอาไหมนี่กินเอาไหมเอาไหมเอาไหม
บอว่ากินสิลินกัน
เอากัน
มีคนอีกกินเขา
โอ๊ย
เอาเอา
กินนมบอกว่าบางหัน
เอามาใส่ละ
พี่ กระปุก กระปุกบัมบัม
มาค่ะที่ไปมาลงมาไปมา
กลับมา อย่างนั้นนี่
ไปจูงมาจูงแขน เอาอืมอืมอืม
บ๊ายบาย บ๊ายบายเขาก็หน่อย
ไหนอาปากยุ่งหมดหรือยังหมดไหม
จะไปไหนคะ
เอาเอา
จะไปไหน
เอาดีวะ
จะไปไหนคะจะไปไหนคะจะไปไหน
โอ๊ย
กอไก่
ใจ
ขอไข่
ใจ
คอควาย
ใจใจ
ขอไข่
ใจใจ
กอไก่
ใจ ใจ
งามปะสวยปะ
ใจ
สวยไหมคะ
น้ำมันหก น้ำมันหกน้ำมันหก
บายใจ
ที่ไปใส่
บายบาย
ที่ไปใส่
บายบาย
ไปใส่ ที่ไปใส่ มันแดด มันแดดไปบ่ได้ มันแดดค่ะ มันร้อนเอาเอามาให้พี่พลอยกินด้วยลูก เอาให้พี่พลอยกินด้วย มาเอากับน้อง ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นแบบนี้มันเหี้ยค่ะ อืม
ลมลมย่างเดียว
อ่ะยิ้มสวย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 ยังไงครับ
เราก็คือน้ำ ก็น้ำ เราก็น้ำ
โอ้มันสิเปียก
จังก็ถึงถอดเอาโทรศัพท์ขึ้นสมุดติ
แม่
ไปไหนมาคะ ไปไหนมาคะ
ถูกกัน
ไปไหนมานะคะ
ไหน
จะ
แต่ละวันเรามือเอ้ยเป็นน้อง
ไปไหนมาคะ
แม่ เราเป็นสี่
บ่ถอดบ่แก้บ่แก้อย่าตีกันบ่ถอดออก โอ้ยมันหนาวสิมาถอดจังไหนลูกเอาลงเออมันหนาว จะอาบน้ำเหรอคะ
น้ำ
เอาลงโอ้ยเออนะ หยุดหยุดหยุดไม่ได้ค่ะ
เออ ไหนล่ะเดี๋ยว
ไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นั่ง
กินไก่ไหมลูก
อืม
กินไก่ไหม
อยากจะไปกินข้าวแรงเนี่ย
ยิ้มค่ะยิ้ม
แม่
เอาขึ้นมากินน้ำลูก
มิว
โอเค
กินแล้วครับถึงแล้วลูก
อ้าวคนนึง